สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นประยุกต์ค่า Eigenvalue Eigenvector ในเนื้อหาภาคตัดกรวยนะ ภาคตัดกรวยนั้นนะมีการเรียนกันตั้งแต่นักเรียนม.ต้นม.ปลาย นะแล้วก็ระดับอุดมศึกษา ในคลิปนี้ก็จะเริ่มต้นที่ นักเรียน นะม.ปลายก็แล้วกันนะขอเริ่มต้นที่นักเรียนม.ปลายนะจะได้มีหลักฐานอ้างอิงชัดเจน ตำราเรียนเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วนะ มีไฮเปอร์โบลานะสูตรเป็น x คูณ y เท่ากับหกนะอยู่ในตำราเรียน นะตำราเล่มนี้ก็นะ ใช้มานานนะเกิน สี่สิบ ปีแล้วล่ะ ปัจจุบันไม่ได้ใช้ละเล่มนี้นะแต่ว่าเอาเป็น เป็นหลักฐานทางวิชาการว่า ไฮเปอร์โบลา x y เท่ากับหกปรากฏในหนังสือเรียนแล้วนะ แต่ไม่ได้เรียนเรื่องนี้ตรงไปตรงมานะไม่พูดไฮเปอร์โบลามุมฉากนะ เอาแต่เพียงว่า มีแล้วนะ x y เท่ากับหกเรียกว่า ไฮเปอร์โบลา นะ พอมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะ ในตำราเรียนนั้นจะถือว่าไฮเปอร์โบลานะที่มีสมการเป็น x คูณ y เท่ากับหก นะ ยังไม่ศึกษาในระดับม.ปลายนะ มาอ่านกันหนังสือกันนิดหนึ่งนะ อันนี้คือรูปแบบของสมการนะ ดีกรีสองของสองตัวแปรนะ เห็นว่าไม่มีพจน์ของ x y นะแต่ในหมายเหตุนี่มีพจน์ของ x y นะ ความหมายก็คือนะในระดับม.ปลายจะเรียนรูปแบบทั่วไปของสมการนี้นะแล้วก็มาจัดรูปพีชคณิต เลื่อนแกนเปลี่ยนตัวแปรนะเพื่อตอบคำถามให้ได้ว่า มีกราฟเป็นเส้นตรงเป็นจุดนะเป็นพาราโบลา วงกลมวงรีหรือไฮเปอร์โบลานะ นะแต่พอเรียนสูงขึ้นนะในระดับวิชาแคลคูลัสนะ รูปแบบทั่วไปจะมีพจน์นะที่ครบสมบูรณ์เข้ามาคือมีพจน์ของ x y นะ bxy นะเพราะในหมายเหตุนี้เขาบอกว่า นะ พจน์ของ bxy สามารถทำให้หายไปได้ ด้วยหลักการหมุนแกนนะ ฟังคำว่าหลักการหมุนแกนนั่นนะนะ ขอใช้ภาษาที่ง่ายลงก็คือโดยการเปลี่ยนตัวแปรสามารถขจัดพจน์ x y ทิ้งไปได้ ในคลิปนี้ก็จะพูดในความหมายของเปลี่ยนตัวแปรก่อนนะ เพราะในหน้านี้นะโดยรวมก็อธิบายอย่างนี้นะว่าเดิมนะ สี่สิบ ปีที่แล้วนะมีไฮเปอร์โบลามุมฉาก พอมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อ้างอิงตามพศนี้ก็แล้วกันนะ นะถือว่านะยังไม่ศึกษาในระดับม.ปลาย อันนี้ก็เป็นตำราปัจจุบันเล่มล่าสุดนะ ลองไปดูหนังสือนะก็จะพูดว่าสมการรูปแบบทั่วไป ax กำลังสองบวก cy กำลังสองเห็นไหมข้ามตัว b ไปสื่อความหมายว่าเรียนสูงขึ้นเนี่ยมันมีพจน์ของ bxy นะ รูปแบบนี้นะหลังจากเรียนครบถ้วนแล้วนะครูผู้สอนหรือนักเรียนก็อาจจะสรุปได้ว่า เอ ซี เท่ากันวงกลม นะ เอ ซี คูณกันเป็นเลขบวก นะก็แปลว่าเป็นวงรีนะ คูณกันเป็นศูนย์นะแปลว่าตัวหนึ่งเป็นศูนย์นะเขาบอกห้ามเป็นศูนย์พร้อมกันนี่ นะก็เป็นพาราโบลานะแต่ถ้า เอ ซี คูณกันและติดลบแปลว่าเครื่องหมายต่างกันนะ เอ ซี ไม่เท่ากับศูนย์ทั้งคู่แล้วเครื่องหมายต่างกันก็เป็นไฮเปอร์โบลา อันนี้เป็นข้อสรุปที่ดูจากตัวเลขสองตัวนะ ในการเรียนขั้นสูงขึ้นนะในคลิปนี้แหละนะขั้นสูงขึ้นแล้วล่ะนะ ถ้ามีพจน์ของ bxy เข้ามา เราจะสามารถสรุปคล้ายๆกับสี่บรรทัดนี้ได้เลยว่ามันเป็นวงกลมวงรีพาราโบลาไฮเปอร์โบลาเมื่อไหร่ โดยเอาตัว A ตัว B ตัว C มาใช้นะ เรียนครบถ้วนแล้วเนี่ยนะก็ยังเรียกว่าการหมุนแกนนะ แต่ก็จะใช้ภาษาให้ง่ายลงว่าการหมุนนะ โดยการเปลี่ยนตัวแปร เราจะสามารถสรุปได้ว่านะรูปแบบของสมการดีกรีสองนะภาคตัดกรวยในสองมิตินะอันนี้มีแค่ x y ก็สองมิติ สามารถตอบได้ว่ามันเป็นวงกลมวงรีพาราโบลาหรือไฮเปอร์โบลา โดยดูจากตัวเลข A B C อ่ะมาเน้นตำราอีกครั้งหนึ่ง หมายเหตุในการศึกษาระดับขั้นสูงขึ้นผู้เรียนอาจพบสมการสมการเนี่ยนะ ในรูปแบบเต็มของเนี่ยสมการกำลังสองของสองตัวแปรเนี่ย ax กำลังสองเนี่ย bxy อันนี้ก็ขอใช้ตามตำราที่เห็นตรงหน้านะตำรานักเรียนเนี่ยตำราบางเล่มเขาจะเขียนเป็น สอง bxy เนี่ยเดี๋ยวค่อยอธิบายกันนะตอนนี้เอาตามตำราที่ นักเรียนใช้ก่อนนะ cy กำลังสอง dx ey บวก f เท่ากับศูนย์นะ เมื่อ a b c ไม่เป็นศูนย์พร้อมกันนะ ขจัดพจน์ bxy ทำได้โดยการเปลี่ยนตัวแปรนะ ยังไม่ศึกษาในระดับม.ปลายนะจะศึกษากันในคลิปนี้ล่ะนะ รูปแบบทั่วไป ax กำลังสองบวก bxy บวก cy กำลังสองบวก dx บวก ey บวก f เท่ากับศูนย์นะเนื่องจากในคลิปนี้เนี่ยจะใช้อักษรตัวใหญ่เป็นแมทริกซ์ นะสัมประสิทธิ์ก็ขาใช้เป็นตัวเล็กแล้วกันนะ a ตัวเล็ก b c d e f ตัวเล็กนะ การขจัดพจน์นี้ทิ้งไปเพื่อดูรูปแบบสมการนั้นนะนะ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีเปลี่ยนตัวแปรนะเปลี่ยน x y ไปเป็นตัวแปรอื่นเลย ภาคตัดกรวยนะเน้นว่าในคลิปนี้สองมิติ ภาคตัดกรวยในสามมิตินะพอในสามมิติเขาจะเรียกว่าพื้นผิวแล้วนะ พื้นผิวในสามมิตินะพาราโบลอยด์อิลลิปซอยด์อิลลิปติกไฮเปอร์โบลอยด์นะก็จะกล่าวในคลิปต่อๆไปนะในคลิปนี้ภาคตัดกรวย สองมิติ สมการนี้เนี่ยมีกราฟเป็นรูปอะไรนะ ตัวเลือกวงกลมวงรีพาราโบลาไฮเปอร์โบลาหรือเส้นตรง นะ สมการนี้นะมีกราฟเป็นรูปอะไรนะสมการนี้นะมีพจน์ของตัวแปร x กำลังหนึ่งปรากฏเข้ามาด้วยนะ ตัวนี้นะก็ มองว่าด้านนี้นะย้ายตัวเลขมาไว้ด้านนี้แค่นี้นะความหมายคือตัวนี้ เพราะรูปแบบทั่วไปนั่นนะนะ ตัวเลขจะอยู่ด้านนี้ด้านนี้เป็นศูนย์นะมีความหมายเหมือนกันนะ บางครั้งสัมประสิทธิ์ของ x คูณ y อาจจะมองเป็น สอง บี ก็ได้ตามความเหมาะสมเพื่อจะได้เขียนตำราได้ง่ายนะ เลือกเขียนได้หลายแบบแต่โดยรวมนะรูปแบบทั่วไปเป็นแบบนี้นะ หลังจากเรียนเนื้อหาครบถ้วนแล้วเนี่ยนะ สามบรรทัดนี้นะเราจะสามารถตอบได้ทันทีว่า มีกราฟเป็นรูปอะไร วงกลมวงรีพาราโบลาหรือไฮเปอร์โบลา ตัวอย่างที่หนึ่งนะ บรรทัดนี้นะมองเป็นสมการตัวเลขเฉยๆนะสมการพหุนามนะดีกรีสองของสองตัวแปรเท่ากับศูนย์นะ ตรงนี้นะขอเขียนละเอียดแบบตำรานะก็คือมองเป็นนะเมทริกซ์หนึ่ง by หนึ่ง ใส่วงเล็บไปเพื่อเน้นว่านี่คือเมทริกซ์หนึ่ง by หนึ่ง นะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ที่นะตำราที่เขาเขียนแบบรวบรัดบรรทัดนี้ข้ามมาบรรทัดนี้เลยก็ถือว่าถูก นะแต่ตอนนี้ขอพูดละเอียดนิดหนึ่งนี่คือเมทริกซ์หนึ่ง by หนึ่งนี่คือเมทริกซ์หนึ่ง by หนึ่งนะ หนึ่งแถวสองหลักสองแถวสองหลัก นะสองแถวหนึ่งหลักคูณกันก็เป็นหนึ่ง by หนึ่งนะ สังเกตดูว่าเนี่ยสัมประสิทธิ์ x กำลังสองจะมาเป็นแนวนี้แนวทะแยงมุมตัวนี้นะนี่คือสัมประสิทธิ์ y กำลังสองนะ สัมประสิทธิ์ของ x คูณ y แบ่งคนละครึ่งนะ นะทำไมแบ่งคนละครึ่งนะต้องย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะ คลิปนี้คือคลิปหมายเลขแปดนะก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีของแมทริกซ์ใดๆนะ จนกระทั่งถึงคำว่าแมทริกซ์สมมาตรจะแปลงเป็นแมทริกซ์เฉียงเชิงตั้งฉากได้ งั้นตรงนี้จำเป็นต้องแบ่งแยกสัมประสิทธิ์ x y คนละครึ่ง เพื่อให้ตัวนี้เป็นแมทริกซ์สมมาตร มาในโครงสร้างนี้นะ เราก็มองว่าตัวนี้คือแมทริกซ์ A นะ สมการนี้เลยกลายเป็นนะเวกเตอร์ x y แนวนอนคูณแมทริกซ์ A เวกเตอร์ x y แนวตั้งเท่ากับสองนะ พอมีแมทริกซ์ A เป็นแมทริกซ์สมมาตรนะก็หา eigenvalue ได้ สาม สอง กับหนึ่งส่วนสอง นะพอว่ารากซ้ำคนละหนึ่ง พอมี eigenvalue ก็หา eigenvector นะ ในส่วนนี้นะถ้าแสดงวิธีทำนะก็ทดเลขเพิ่มเติมนะ แต่ว่านะถ้าประยุกต์ใช้งานแล้วแสดงละเอียดทุกขั้นตอนนะเดี๋ยวจะเนื้อหาจะยาวเกินไปแล้วจะรู้สึกว่ามันยากนะ ยากนะยากแน่เวลาหา eigenvector eigenvalue นะก็ขอให้ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ มี A แล้วนะ ได้ eigenvalue แล้วได้ eigenvector แล้ว ทฤษฎีบทก่อนหน้านี้นะได้สรุปให้ฟังแล้วว่า eigenvector ที่มาจาก eigenvalue ที่ต่างค่ากันต้องตั้งฉากกันเห็นไหมสองตัวนี้ dot กันเป็นศูนย์ เห็นไหม ก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีเนื้อหาอยู่หลายคลิปดูค่อนข้างยาวมันเป็น เนื้อหาที่จำเป็นต้องมาอ้างขนาดนี้ แมทริกซ์สมมาตรเนี่ยแมทริกซ์สมมาตร eigenvector ที่ได้จากเนี่ยแมทริกซ์สมมาตรซึ่งเนี่ยมาจาก eigenvalue แตกต่างกันต้องตั้งฉากกัน จากสมการเดิม นะเวกเตอร์ แนวนอน x y คูณแมทริกซ์ A คูณเวกเตอร์แนวตั้ง x เนี่ย P กับ P transpose เนี่ย เราก็เลือก P ชนิดพิเศษนะ orthogonal matrix อยู่ในคลิปก่อนหน้านี้นะ ก็เหมือนกับเอกลักษณ์ i มาคูณแทรกอ่ะนะอันนี้ก็เอกลักษณ์ i มาคูณแทรกเนี่ย P transpose A P เป็นแมทริกซ์เฉียง อันนี้มาจากคลิปก่อนหน้านี้ orthogonal นะ orthogonalization นะแปลง A เป็นแมทริกซ์เฉียงนะ เพราะแมทริกซ์นั้นนะนะเราก็เลือก สูตรการแปลงนะ ด้านนี้ x y p นะ P transpose x y นะ ความหมายก็คือให้ตัวแปร u v นี่คือเวกเตอร์ u v แล้วนะ เท่ากับ P transpose คูณเวกเตอร์ x y นี่คือสูตรการเปลี่ยนตัวแปรเนี่ย P มาจากไหนมาจากเมทริกซ์ มาจากเนี่ย เมทริกซ์ที่เราเลือกคอลัมน์ที่หนึ่งคอลัมน์ที่สองมาจาก eigenvector เนี่ยเพราะฉะนั้นสูตรการเปลี่ยนตัวแปร u เท่ากับ x ส่วน root สองบวก y ส่วน root สองเนี่ย v เท่ากับ ลบ x ส่วน root สอง y ส่วน root สองนะแทนค่าแบบนี้แล้วเนี่ยนะตัวแปรที่เกิดขึ้นนะ เวกเตอร์แนวนอน uv คูณเมทริกซ์เฉียงเวกเตอร์แนวตั้ง uv เนี่ย อันนี้สมการเวกเตอร์ อันนี้สมการพิชคณิตเฉยๆนะ จัดรูปแล้วนะ กลายเป็น สมการวงรีนะ วงรีบนพิกัด ยู วี นะ ถ้ามองในกระดาษนะไม่เห็นแกน u แกน v ไม่เห็นแกน x แกน y เราก็จะเห็นว่า กราฟรูปเดิมก็เป็นวงรีด้วยนะ อยากรู้ว่านะไม่ต้องจัดรูปพิชคณิตจนเสร็จหมายถึงจนถึงบรรทัดนี้นะ ก็ตอบได้ว่ามีกราฟเป็นรูปอะไรนะเดี๋ยวไปดูข้อสรุปท้ายคลิปเนี่ย เพราะเวลาตอบว่าเนี่ยมันมีกราฟเป็นรูปอะไรเนี่ยคนที่เรียนม.ปลายมาแล้วเนี่ย นะสมการนี้เขาก็ตอบได้แล้ววงรีเนี่ย แต่ในบางครั้งสมการบรรทัดนี้ยังตอบไม่ได้เนี่ย ก็ยังไม่เรียกหมุนแกนนะขอเรียกว่าเปลี่ยนตัวแปรเฉยๆแทนค่า u เป็นแทนค่า v เป็นขอขอเรียกว่าเปลี่ยนตัวแปรก่อน ตัวอย่างที่สอง สมการนะภาคตัดกรวยนะ x กำลังสองบวก สี่ เอ็กซ์ วาย บวก y กำลังสองเท่ากับสี่ อันนี้มองเป็น นะสมการเฉยๆอันนี้มองเป็นสมการเมทริกซ์หนึ่ง by หนึ่งด้านนี้ก็หนึ่ง by หนึ่งเนี่ย สัมประสิทธิ์ x กำลังสองเลขหนึ่งสัมประสิทธิ์ y กำลังสองวางไว้ที่นี่สัมประสิทธิ์ x คูณ y แบ่งกันคนละครึ่ง นะเราต้องการตัวนี้เป็นเมทริกซ์สมมาตรนะ พอได้เมทริกซ์สมมาตรแล้วเนี่ยนะ เราก็มาหา eigenvalue ได้สามกับลบหนึ่ง นะพอได้ eigenvalue ก็ไปหา eigenvector นะ eigenvalue แตกต่างกัน eigenvector ต้องตั้งฉากกัน อันนี้คือทฤษฎีบทที่เตรียมไว้ให้นะ คลิปก่อนหน้านี้นะสอนขั้นตอนของ Gram-Schmidt Process นะกรณีที่เวกเตอร์สองตัว ยังไม่ตั้งฉากกันนะแต่ตอนนี้เนี่ยไม่ต้องใช้ Gram-Schmidt ด้วยเหตุผลว่ามันตั้งฉากกันอยู่แล้วพอตั้งฉากกันอยู่แล้วก็เลือก ยู หนึ่ง เลือก ยู สอง นะ ยู หนึ่ง มาเป็นคอลัมน์แรก ยู สอง มาเป็นคอลัมน์ที่สอง มั่นใจได้เลยนะ P ตัวนี้เนี่ยจะมีคนที่บอกว่า P inverse กับ P transpose ตัวเดียวกัน นะคลิป ก่อนหน้านี้นะคลิปหมายเลขเจ็ดสอนวิธี orthogonalization ไว้แล้วนะ P transpose เอ พี เป็นเมทริกซ์เฉียง เลขสามมาจากไหน มาจาก eigenvalue ของเวกเตอร์ตัวนี้ ลบหนึ่งมาจากไหน มาจาก eigenvalue ของเวกเตอร์ตัวนี้ จากสมการเวกเตอร์หนึ่ง by หนึ่งเนี่ย เอาเวกเตอร์ i ขอโทษ เอาแมทริกซ์เอกลักษณ์ i เข้ามาคูณแทรกได้เท่าเดิม แมทริกซ์เอกลักษณ์ i มาคูณแทรกได้เท่าเดิมนะ P มาคู่กับ x y เนี่ย P transpose มาคู่กับ A ด้านนี้ P ตัวนี้มาคูณกับ A P transpose มาคู่กับเวกเตอร์แนวดิ่งแนวเวกเตอร์หลัก x y นะ แบ่งแยกกลุ่มให้ดีจะพบว่า P transpose A P คือ แมทริกซ์เฉียงสามลบหนึ่ง นะ เปลี่ยนตัวแปรเนี่ยให้ uv เวกเตอร์ uv เท่ากับ p transpose xy เนี่ยคูณออกมาแล้วก็ได้ว่า u เท่ากับ x ส่วน root สองบวก y ส่วน root สอง v เท่ากับลบ x ส่วน root สองบวก y ส่วน root สอง นะขอเรียกว่าเปลี่ยนตัวแปรนะยังไม่เรียกว่าหมุนแกนนะ หมุนแกนเรียกแน่นอนนะแต่ตอนนี้ขอเรียกง่ายๆว่าเปลี่ยนตัวแปรเป็น uv นะ จากสมการนี้นะสมการนี้แล้วนะย้ายมาเป็นสมการนี้ละ เนี่ยอันนี้ก็เป็นการคูณเมทริกซ์ธรรมดาเนี่ย สาม u กำลังสอง ลบ หนึ่ง v กำลังสอง นะสมการนี้นะ ไฮเปอร์โบลา นะแต่ถ้าเรียนละเอียดถึงขั้นนะ แกนสังยุคนะ ก็ต้องมาจัดรูปกันนะ เพราะฉะนั้นสมการนี้มีกราฟเป็นรูปไฮเปอร์โบลาเน้นว่าบนพิกัด ยู วี นะ แต่ถ้าเรามองบนกระดาษแผ่นเดียวกันนะแล้วเอายังลบลบเส้นแกน U ลบเส้นแกน V นะมันก็คือวงรีบนระนาบพิกัด x y นะ คำถามต่อไปนะถ้าภาคตัดกรวยนั้นน่ะ มีพจน์ของ x กำลังหนึ่งหรือ y กำลังหนึ่งปรากฏแล้วเนี่ย วิธีนี้ยังใช้ได้ไหมนะดูต่อกันเลย ตัวอย่างที่สาม x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ วาย บวก y กำลังสองลบ สี่ x เท่ากับ แปด นี่คือสมการพหุนามดีกรีสองของสองตัวแปร บรรทัดนี้มองเป็นสมการแมทริกซ์หนึ่ง by หนึ่งนะ การทำงานจริงเนี่ยนะ แนะนำให้คิดเฉพาะ x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ วาย บวก y กำลังสองลบ สี่ x นี่เก็บไว้รอท้ายข้อเลยนะ แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นตำราเรียนเป็นตัวอย่างการเรียนการสอนก็ จัดรูปพิชคณิตให้เห็นว่า มี x กำลังหนึ่งเราก็ทำได้เนี่ยอันนี้เป็นตำราเรียนก็ แสดงให้เห็นนะแต่คำแนะนำในการทำโจทย์จริงอะ คิดเฉพาะสามพจน์นี้ก่อนลบ สี่ x นี่รอท้ายข้อเลยนะ อ่ะมาทำงานต่อกันบรรทัดที่สามนะ ตรงนี้เห็นไหมเราต้องบวก ศูนย์ y เพิ่มเข้ามาเนี่ยในแง่การเรียนการสอนเนี่ยต้องบวกเพิ่มเข้ามาเนี่ยนักเรียนอาจจะงงนะแต่ว่าเน้นอีกทีหนึ่ง นี่เป็นตำราเรียนเป็นการเรียนการสอนก็ต้องจัดรูปให้เห็น แยกเป็นแมทริกซ์หนึ่ง by หนึ่งบวกกับแมทริกซ์หนึ่ง by หนึ่ง ส่วนนี้ใช้หลักคิดแบบเดียวกันคือแนวทะแยงนี้คือสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองกับ y กำลังสอง แนวทะแยงด้านนี้คือสัมประสิทธิ์ของ x y แบ่งคนละครึ่ง นะ ส่วนนี้ก็เป็นการคูณปกตินะลบ สี่ x บวก ศูนย์ y เนี่ย A เป็นแมทริกซ์สมมาตร หา eigenvalue eigenvector ได้ ศูนย์ สอง นะ eigenvalue ของเนี่ยแมทริกซ์สมมาตรที่ต่างกันพอได้ eigenvector eigenvector สองตัวนี้ก็ตั้งฉากกัน ตัวอย่างนี้ยังไม่ถึงขั้นต้องใช้ Gram-Schmidt เนี่ย เลือกเวกเตอร์ u เวกเตอร์ เนี่ย u หนึ่ง มาจากตัวนี้นะทำให้เป็นเวกเตอร์หน่วย เวกเตอร์ u สอง หนึ่ง หนึ่งทำให้เป็นเวกเตอร์หน่วย ตัวนี้มาเป็นหลักที่หนึ่งของ p ตัวนี้มาเป็นหลักที่สองของ p นะ p transpose คูณ a คูณ p เป็น diagonal matrix นะอันนี้อธิบายไว้ในคลิป หมายเลขเจ็ด นะ หมายเลขคลิปนั้นนะนะถ้าหมายเลขรวมก็อาจจะเป็น เลขสามร้อยกว่านะแต่ว่าในกลุ่มของ eigenvalue eigenvector นะ นี่คือคลิปหมายเลขแปดนะ คลิปหมายเลขเจ็ดอธิบายเรื่อง นะ P transpose A P เป็น diagonal ไว้นะ จากสมการนี้นะ แมทริกซ์แนวนอน x y คูณแมทริกซ์ A แมทริกซ์แนวตั้ง x y ลบสี่ ศูนย์คูณ x y เท่ากับแปดเนี่ย แทนค่าเร็วขึ้นแล้วนะคือแทนที่บอกว่า I เป็นแมทริกซ์เอกลักษณ์เท่ากับ P คูณ P transpose ก็เขียนเร็วขึ้นหนึ่งบรรทัดแทรกเลย P P transpose P P transpose ตัวนี้คือ x y p ตัวนี้เป็น diagonal ละเห็นไหม P transpose A P ศูนย์มาจากไหนมาจาก eigenvalue เนี่ยสองมาจากไหนมาจาก eigenvalue จัดรูปถัดไปโดยการเปลี่ยนตัวแปรให้ u คือเนี่ยเวกเตอร์ uv นะ t transpose xy เนี่ย คูณออกมาแล้วก็ u เท่ากับลบ x ส่วน root สองบวก y ส่วน root สอง v เท่ากับ x ส่วน root สองบวก y ส่วน root สองเนี่ย สูตรการเปลี่ยนตัวแปรเนี่ย เน้นว่ายังไม่เรียกว่าหมุนแกนนะแบบหมุนแกนแล้วจะงงหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนทวนเข็มหมุนตามเข็ม จุดหมุนอยู่ตรงไหน อธิบายให้ฟังแน่นอนนะในคลิปต่อไปในนี้ขอเรียกอย่างง่ายเปลี่ยนตัวแปรแล้วเนี่ย ถัดไปสมการนี้เห็นไหม ลบสี่ศูนย์คูณ p เนี่ยออกมาเป็น สอง root สองลบสอง root สอง เมทริกซ์ P นะคอลัมน์ที่หนึ่งคอลัมน์ที่สองมาจาก eigenvector สองตัวนะ P ที่เราเลือกมาเน้นว่า P transpose กับ P inverse orthogonalization นะ สูตรการเปลี่ยนตัวแปรนั้นนะนะก็แล้วแต่ตำรานะว่าตำราบางเล่มก็เขียนนะ ยู วี เท่ากับ P transpose xy นะตำราบางเล่มก็เขียนเป็น xy เท่ากับ P คูณ ยู วี ถูกทั้งคู่นะ เพราะฉะนั้นจากบรรทัดนี้เน้นอีกทีหนึ่งนะจากบรรทัดนี้ โจทย์เริ่มต้นบรรทัดแรกอยากรู้ว่ามีกราฟเป็นรูปอะไร จัดรูปนะนำความรู้เรื่อง eigenvalue eigenvector เข้ามานะศูนย์ u กำลังสองหายไปแล้วนะสอง v กำลังสอง ตัวนี้คูณมาก็มีพจน์ uv กำลังหนึ่งปรากฏนะ อันนี้มองเป็นสมการแมทริกซ์หนึ่ง by หนึ่งนะเอาแมทริกซ์ทิ้งไปแล้วนะก็ได้เป็นสมการในเทอมของตัวแปร uv นะ โครงสร้างแบบนี้นะใช้หลักคิดของนักเรียนม.ต้น ก็ตอบได้ พาราโบลา นะนักเรียนม.ปลายยิ่งต้องตอบได้ว่าเป็นพาราโบลา แต่เน้นว่าเป็นพาราโบลาบนพิกัด ยู วี มีแกน ยู วี อยู่เอายังลบลบทิ้งไปเหลือแต่แกน xy ก็แปลว่ามันมีกราฟเป็นรูปพาราโบลาบนระนาบ xy วงกลมวงรีพาราโบลาไฮเปอร์โบลาเกี่ยวข้องกับ eigenvalue eigenvector อย่างไรเนี่ย ก็ดูง่ายๆนะจากบรรทัดเนี้ย x กำลังสอง x y y กำลังสอง โดยเนื้อหาถือว่ายังไม่รู้ว่ามีกราฟเป็นรูปอะไรเนี่ย แต่พอเราเห็นว่าเนี่ย eigenvalue เป็นศูนย์เนี่ย ตัวแปรกำลังสองต้องหายไปหนึ่งตัว ตัวแปรกำลังสองเหลือตัวเดียว หลักคิดของนักเรียนม.ต้นมันก็ต้องเป็นพาราโบลา นี่คือลักษณะของความว่า eigenvalue นั้นน่ะเห็นปุ๊บเลยมีศูนย์หนึ่งตัวอีกตัวไม่ศูนย์น่ะ ปลายทางต้องเป็นพาราโบลา มาดูข้อสรุปให้ชัดเจนกัน หลักคิดโดยย่อนะบรรทัดที่หนึ่งไม่รู้เลยว่ากราฟเป็นรูปอะไร นะ จัดรูปแมทริกซ์หนึ่ง by หนึ่ง จัดรูปเป็นสมการแมทริกซ์ หาแมทริกซ์สมมาตร พอเห็น eigenvalue แล้วเป็นบวกทั้งคู่เลย เป็นบวกทั้งคู่เลย วงรีแล้ว นะ การเรียนคณิตศาสตร์ ต้องหมั่นสังเกตเห็นไหมเริ่มต้นตัวนี้ไม่รู้เลย พอเห็น eigenvalue แล้วบวกทั้งคู่เลย วงรี ตัวอย่างถัดไปนะบรรทัดนี้ยังไม่รู้เลยกราฟเป็นรูปอะไรวงกลมวงรีพาราโบลาไฮเปอร์โบลา เขียนเป็นสมการหนึ่ง by หนึ่ง หาแมทริกซ์ A และแมทริกซ์สมมาตร แมทริกซ์สมมาตรแล้วได้ eigenvalue ลบหนึ่งกับสาม eigenvalue เครื่องหมายต่างกันต้องเป็นไฮเปอร์โบลา ก็แปลว่านะ พอเห็นแมทริกซ์ A เห็น eigenvalue ตอบได้แล้วเป็น ไฮเปอร์โบลา นะและถ้าเราเห็นสัมประสิทธิ์ x เป็นเลขหนึ่งสัมประสิทธิ์ x y เป็นเลขสี่สัมประสิทธิ์ y กำลังสองเป็นเลขหนึ่ง จะกล้าตอบไหมว่ามันเป็นไฮเปอร์โบลา ก็แปลว่า ภาคตัดกรวยในสองมิตินะ eigenvalue eigenvector ของแมทริกซ์สอง by สอง จะสามารถตอบคำถามได้นะ มาดูข้อสรุปกันให้ชัดเจนขึ้น นะ นี่คือรูปแบบสมการนะ กำลังสองของสองตัวแปร เอาเฉพาะพจน์นี้มาใช้นะเพราะว่า x กำลังหนึ่ง y กำลังหนึ่งนั้นน่ะเก็บไว้คิดทีหลังนะ เราอยากได้รูปแบบว่าแมทริกซ์ A คืออะไรนะ A นะตัวนี้สัมประสิทธิ์ x กำลังสอง C สัมประสิทธิ์ y กำลังสอง B แบ่งคนละครึ่ง A สมมาตรละ determinant ของ A A C ลบ B กำลังสองส่วนสี่ นะ พอเราเปลี่ยนตัวแปรแล้วเนี่ย eigenvalue lambda หนึ่ง lambda สองจะปรากฏที่นี่ นะ ในคลิปตั้งแต่หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขเจ็ดเนี่ยอธิบายคุณสมบัติของ eigenvalue eigenvector ไว้ให้ว่า ผลคูณรากคือ determinant A ผลบวกรากคือผลบวกแนวทแยงเนี่ยก็แปลว่า A B C ตั้งแต่บรรทัดแรก กลายมาเป็น determinant เนี่ยมันสามารถตอบได้เลยว่า A C ลบ B กำลังสองเท่ากับศูนย์เป็นพาราโบลา A C ลบ B กำลังสองส่วนสี่มากกว่าศูนย์เป็นรูปวงรี ตรงนี้ก็เผื่อไว้นะบอกว่าเดี๋ยวมีสมการแปลกๆได้จุดจุดเดียวเนี่ยสมการแปลกๆได้เส้นตรงอันนี้ก็พูดเผื่อไว้เนี่ยแต่โดยรวมลักษณะเนี่ยจะเห็นชัดว่าวงรีเนี่ย A C ลบ B กำลังสองส่วนสี่น้อยกว่าศูนย์ไฮเปอร์โบลา นะ จากสมการนี้ ตัวเลขสามตัว A B C ตอบได้แล้ว พาราโบลาวงกลมหรือวงรีนะส่วนหรือตรงนี้ก็พูดให้ถูกแบบคณิตศาสตร์นะเดี๋ยวกลายเป็นเส้นตรงสองเส้นตัดกันนะกลายเป็นจุดจุดเดียวอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย การเรียนคณิตศาสตร์ต้องหมั่นสังเกตนี่ชี้ลักษณะการสังเกตให้แล้วนะ สมการนี้ อยากรู้ว่ามีกราฟเป็นรูปอะไร ดูที่ A B C A C ลบ B กำลังสองส่วนสี่เป็นศูนย์พาราโบลาเป็นบวกวงรี เป็นลบไฮเปอร์โบลานะ คำถามท้ายคลิปนะเพื่อเตรียมนะไปดูคลิปถัดไป สังเกตดูว่าเมทริกซ์ P เลือกได้นะหลายรูปแบบนะเขียนไว้สี่รูปแบบเพื่อให้ไม่ดูมากนักนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ยู หนึ่ง ยู สอง สลับที่ได้นะ ยู หนึ่ง นะนิเสธเลือกได้สองแบบ ยู สอง นะตัวมันเองกับนิเสธเข้ามาเลือกได้หลายแบบเพราะฉะนั้น P เลือกได้นะหลายแบบอันนี้พูดว่าสี่รูปแบบแต่ละรูปแบบมีผลต่างกันยังไงพอ P เลือกได้หลายรูปแบบสูตรการเปลี่ยนตัวแปร U กับ V ก็เลือกได้หลายสูตร แปลว่าพิกัด ยู วี กับพิกัด เอ็กซ์ วาย เกี่ยวข้องกันได้หลายแบบเกี่ยวข้องกันอย่างไร ในคลิปนี้ขอพูดว่าโดยการเปลี่ยนตัวแปร x y เป็น ยู วี สามารถตอบได้ว่ากราฟที่เราอยากรู้มีรูปเป็นวงกลมวงรีพาราโบลาเนี่ยแต่ถ้าเนี่ยจะเชื่อมโยงไปว่าหมุนแกนติดตามคลิปต่อไป สวัสดีครับ